เอวะเมตัง ธารยามิ สุณาตุเม ภันเต สัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กขาปะทังสมาธิยามิ ธัมมมังคลมะธัมมสัพพะ
อ่ะผ้าปูผ้าปูสีอย่างเย็บบัวสีครีมหรือสีชมพู
สีชมพูเตอะ เรียปวนอ่ะ
นี่ ผ้าใหม่หมดเลยตะจี้
ก็นี่แหละกัน หัวแล้วกัน
เนี่ยนี่นะ อันไหนเอออันไหนทั้งพุ่นทั้งหัวกัน
ตอนเราเข้านี่ สกามนี่เต็มห้อง
แม่น
เออไอ้อ้วนก็บอกกิน
มะเร็ง
ไม่เล่นกินวะ
มะเร็ง
ไม่เล่นกินวะ
เหมาะ
เอาผัดเผ็ดเนาะปลาไหลเอามาเขาน่ะ ไอ้อย่างเอาย่างไปเลยใส่สักอย่าง
สรุปปิ๊กเมื่อไหร่
พรุ่งนี้เช้า
แล้วสองพันห้าจะคืนเหรอ
ฮะ ได้โอนแล้วเหรอ
โอนแล้ว
ฮะ
โอนแล้ว
โยกไปเลย
ไอ้ผล